ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ชีวิตที่มีเก้าบงกฎเคียงข้าง นามที่แท้จริงของข้าคือเล่าฉิง สตรีในชุดสีเงิน กล่าวแนะนำตนขึ้นก่อน ส่วนข้าเรียกว่าจี้ฉิงฉิง อสรพิษฟ้าครามแนะนำตัวตอบกลับไป ฉิงฉิง ทั้งสองต่างส่งเสียงหัวเราะแล้วจูงมือกันไปสนทนาอย่างถูกคอเป็นกันเอง ในที่สุดทั้งเก้าบงกฎและเล่าฉิงต่างก็ตกลงใจพักอยู่บนเกาะใจกระจ่างเป็นการชั่วคราว ที่ลานฝึกกระบี่บนเกาะใจกระจ่าง ลมหิมะเริ่มสงบลงเมื่อม่านราตรีคลี่ตัวปกคลุมผืนดิน ขอนายน้อยโปรดชี้แนะ ท่าทางและน้ำเสียงของจี้โหมเต็มไปด้วยความเคารพอย่างจริงใจ แม้สองตาจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อน จี้หนิงยืนตัวตรงไพโล่สองมืออยู่ด้านหลัง พลังปราณในร่างถูกส่งออกไปในรูปของกระบี่วารีและอัคคีจำนวนมากที่เหินบินวนเวียนรอบร่างของจี้โหม แม้ว่ากระบวนท่าที่เขาใช้จะเป็นเพียงการหยิบยืมพลังธาตุจากธรรมชาติโดยรอบมาสำแดงออก แต่ความรุนแรงของมันยังเพียงพอที่จะทำลายสังขารระดับเหนือธรรมชาติได้อย่างเหลือเฟือ ควบแน่น ดวงตาของจี้หนิงสาดประกายเมื่อกำหนดจิตสั่งการให้กระบี่ที่หมุนวนควบแน่นรวมตัวกันขึ้นเป็นบงกฎขนาดยักษ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่โตหลายสิบเมตร โอบล้อมร่างของจี้โหมไว้ที่กึ่งกลาง จี้หนิงพลันกล่าวว่า จี้โหมกลีบบงกฎชวารีอัคคีที่ล้อมรอบเจ้าทั้ง เก้าสิบเอ็ด กลีบนี้แฝงไว้ด้วยสำนึกกระบี่ที่แตกต่างกัน เก้าสิบเอ็ด รูปแบบเมื่อใดที่เจ้าคลี่คลายทำลายมันลงได้ทั้งหมด ค่อยกล่าวได้ว่าเจ้าบรรลุเพลงกระบี่ขั้นพื้นฐานอย่างแท้จริง เหตุใดตัวข้าในตอนนี้จึงไม่อาจกล่าวได้ว่าบรรลุเพลงกระบี่ขั้นพื้นฐาน ในเมื่อข้าบรรลุระดับฟ้า มนุษย์หลอมรวมในด้านเพลงกระบี่มาเนิ่นนานแล้ว จี้หมวกเล่าถามด้วยความงุนงงที่เจ้าแสวงหาย่อมไม่ใช่วิชากระบี่อันพื้นเพเหล่านั้น นับจากนี้หากไม่อาจเข้าถึงความรู้แจ้งแห่งเต๋าแม้เพียงผิวเผิน จงอย่าได้กล่าวว่าตนบรรลุเพลงกระบี่ขั้นพื้นฐานอีก จี้หนิงส่ายหน้าอธิบาย เขาทรุดลงนั่งและรินสุราให้กับตนเองพลางปล่อยตัวให้จมลงสู่การตีความเพลงกระบี่สามเฉียท่าที่สี่ ในตอนนั้นเองศิษย์น้องจี้หนิง ทั่วบริเวณคล้ายสว่างไสวขึ้นในฉับพลันเมื่อเก้าบงกฎและเล่าฉิงปรากฏตัวขึ้น ทั้งรูปโฉมและพลังฝีมือของสตรี ทั้งสองล้วนโดดเด่นเป็นเอก แม้ในหมู่ศิษย์สำนักเซียนขาวดำเอง ก็มีผู้คนไม่น้อยที่เฝ้าตามติดพันพวกนาง ศิษย์พี่เก้าบงกฎศิษย์พี่เล่าฉิง จี้หนิง รีบลุกขึ้นยืนกล่าวทักทาย เจ้ากำลังฝึกสอนผู้เยาว์ในตระกูลเหรอ เก้าบงกฎชะจ้องมองบงกฎชวารี อัคคีอันงดงาม ที่สร้างขึ้นด้วยปราณกระบี่ตลอดจนจี้โหม ที่กำลังพยายามฟันฝ่าทำลายกลีบของมันจากภายใน ดอกบัวเหรอ เล่าฉิงฉิงแสดงความสนใจในภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเช่นเดียวกัน นางหัวเราะพลางกล่าวขึ้นว่าศิษย์น้องกลับสามารถใช้ปราณกระบี่ดึงดูดพลังงานธรรมชาติขึ้นมาสร้างเป็นรูปลักษณ์ของดอกบัวได้อย่างสมจริง ดูท่าเจ้าคงเข้าถึงความลี้ลับของมันได้อย่างลึกซึ้งไม่น้อย จี้หนิงส่ายหัว นั่นเป็นกระบวนท่าที่ข้าเพียงเรียนรู้ได้ โดยบังเอิญเท่านั้น ลักษณ์แห่งดอกบัวถือเป็นรูปแบบอันเร้นลับ ทรงพลังที่สุดประเภทหนึ่ง ยอดคนในไตรภูมิจำนวนมากหลายที่ใช้มันเป็นบัลลังก์ พาหนะค่ายกล ฉายาหรือแม้กระทั่งพัฒนาขึ้น เป็นยอดวิชาคู่กาย ศิษย์พี่เก้าบงกฎเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในลักษณ์แห่งดอกบัวเช่นกัน เล่าชิงชิงกล่าวประโคมโอแทนศิษย์ผู้พี่ในขณะที่เก้าบงกฎรีบส่ายศีรษะ ปฏิเสธ ผู้เชี่ยวชาญอันใด เกรงว่าจะยังด้อยกว่าศิษย์น้องจี้หนิงอีก ระหว่างศิษย์ร่วมสำนักยังจะร่ำไรมากมารยาทไปทำไม เล่าฉิงฉิงกล่าวตัดบท ในด้านเพลงกระบี่ท่านย่อมด้อยกว่าศิษย์น้องจี้หนิง แต่ในด้านการตีความลับแห่งดอกบัวแล้ว ศิษย์พี่ที่ถือกำเนิดจากตระกูลตงเหยียน ซึ่งอาศัยเคล็ดดอกบัวแรกผลิสร้างชื่อสยบแว่นแคว้นย่อมไม่มีทางด้อยกว่าผู้ใดในหมู่ศิษย์รุ่นที่สามของสำนักเราอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้นจี้หนิงอดไม่ได้ต้องเหลือบมองไปยังก้าวบงกฎที่ด้านข้าง ตระกูลตงเหยียนแม้ไม่ถูกนับรวมเข้าในแปดหน่วยงานที่ทรงอิทธิพลสูงสุดของมณฑลปกครองไร้ระลอก แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกมันยังน่าสะพรึงกลัวกว่าหน่วยงานใดในสามค่ายสำนักสามชาติ ตระกูลสองวิหารอีก เนื่องจากรากฐานที่แท้จริงของตระกูลตงเหยียนตั้งอยู่ในมณฑลปกครองเหนือวารี และชาติตระกูลโบราณที่ทรงอำนาจแห่งนี้ไม่เพียงเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของมณฑลปกครองเหนือวารีเท่านั้น หากยังแผ่อิทธิพลครอบคลุมมณฑลปกครองอื่นอีกสองแห่ง มิน่าล่ะ ศิษย์พี่เก้าบงกชจึงมีการวางตนตลอดจนสง่าราศีที่สูงส่งเหนือธรรมดา แม้แต่ในหมู่ศิษย์ทั้งหลายของสำนักเซียนขาวดำ ที่แท้นางก็ถือกำเนิดจากตระกูลตงเหยียน ทายาทของตระกูลที่ทรงอิทธิพลยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ยุคโบราณนับว่ายอดเยี่ยมสมคำร่ำลือ จี้หนิงลอบทอดถอนชื่นชมอยู่ในใจ ที่แท้ศิษย์พี่ก็มาจากตระกูลตงเหยียน ข้าได้ยินนามของเคล็ดดอกบัวแรกผลิ ที่โด่งดังสถานใต้หล้ามานานแล้ว จี้หนิงกล่าวพลางหัวเราะออกมาเบาๆ ขอศิษย์พี่โปรดช่วยชี้แนะและขจัดความโง่เขลาให้แก่ข้าด้วย ศิษย์น้องกล่าวเกินไปแล้ว หากมีเรื่องอะไรที่ข้าพอจะช่วยเหลือเจ้าได้ข้าย่อมยินดี แต่หากพบว่าข้าด้อยความสามารถขอเจ้าอย่าได้หัวเราะเยาะเชียวล่ะ จี้หนิงรับฟังคำตอบด้วยความยินดียิ่ง ไม่ว่านางจะกล่าวถ่อมตัวเช่นไร เก้าบงกชเมื่อเป็นทายาทตระกูลตงเหยียน ความรู้แจ้งในลับแห่งดอกบัวของนางย่อมต้องลึกล้ำเหนือธรรมดา ข้าบัญญัติวิชาฝีมือขึ้นมาแขนงหนึ่งเรียกว่าบงกชวารีอัคคี เขาเริ่มต้นเล่าเรื่องราวและสอบถามข้อสงสัยภายในใจ ทั้งยังสร้างบงกชวารีอัคคีขนาดย่อส่วนขึ้นบนฝ่ามือเป็นตัวอย่าง ความรู้แจ้งของศิษย์น้องกลับล้ำลึกยิ่ง เพียงแต่เจ้าอาจยังไม่สามารถค้นหาวิธีการอันเหมาะสมที่จะผสมผสานธาตุที่แตกต่างกันเหล่านี้ เข้ากับลักษณ์แห่งดอกบัว เก้าบงกชกล่าวพลางสร้างบัวดอกหนึ่งขึ้นบนฝ่ามือของตนเช่นเดียวกัน กลีบของบัวดอกนั้นค่อยๆคลี่แย้มออกทีละกะลีบราวกับดอกบัวที่แท้จริงกำลังผลิบาน ดวงตาของจี้หนิง ทอประกายแห่งปัญญา เขาเพ่งจิตสมาธิทั้งมวลเข้าจดจ่อกับคำบรรยายของนาง ตัวข้าเองก็มีความสงสัยในบงกชวารีอัคคีของเจ้าเช่นกัน เก้าบงกชเปลี่ยนเป็นฝ่ายสอบถามเคล็ดความสำคัญในวิชาของจี้หนิงบ้าง จากนั้นทั้งสองก็เริ่มต้นแลกเปลี่ยนความรู้แจ้งและเคล็ดลับในวิชาของตนให้แก่กันและกัน เคล็ดวิชาบงกชวารีอัคคีเป็นจี้หนิงบัญญัติขึ้นด้วยตนเอง เขาจึงสามารถเปิดเผยและถ่ายทอดออกไปได้ โดยปราศจากข้อถือสา ส่วนตระกูลตงเหยียนแม้จะตรากฎข้อห้ามในการถ่ายทอดวิชาฝีมือสู่บุคคลภายนอกอย่างเข้มงวดแต่ก้าวบงกฎก็มีความเข้าใจทั้งในเคล็ดวิชาและข้อห้ามของตระกูลเป็นอย่างดี นางทราบว่าหัวข้อใดสามารถบ่งบอกออกไปหัวข้อใดไม่สามารถและเพียงเท่านั้นก็พอแล้วที่จะช่วยไขปัญหาในใจของจี้หนิงตลอดจนชี้นำให้เขาก้าวขึ้นไปสู่ระดับขั้นถัดไป เมื่อผู้ฝึกฝนค้นพบสหายที่มีความรู้แจ้งเสมอกันและได้ถกหัวข้อแห่งเต๋าโดยปราศจากการปิดบังอำพรางระดับความรู้แจ้งของพวกมันย่อมเพิ่มพูนสูงล้ำขึ้นไปกว่าเดิมอีกหลายเท่า อย่าว่าแต่คนทั้งคู่หนึ่งนั้นเป็นอัจฉริยะในเต๋าแห่งกระบี่ที่ได้รับการสนับสนุนจากนิเวศใต้วารีจนรู้แจ้งในเต๋าประเภทอื่นอย่างลึกล้ำกว้างขวาง อีกหนึ่งนั้นเป็นทายาทสายตรงของชาติตระกูลมหาอำนาจที่ครอบครองเคล็ดวิชาลับมากมายทั้งจี้หนิงและก้าวบงกฎต่างมีหัวใจแห่งเต๋าที่มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการแสวงหาวิถีแห่งความเป็นอมตะ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสพบพานคู่สนทนาในปรัชญาแห่งเต๋าที่ต่างก็ใฝ่หาเช่นนี้คนทั้งคู่จึงหลงลืมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวไปโดยสิ้นเชิง ส่วนเล่าฉิงฉิงที่ถูกทิ้งไว้อยู่ด้านข้างได้แต่แค่นเสียงระบายลมหายใจด้วยความคับข้องนางทำได้เพียงหยิบเอาสุราที่จี้หนิงวางทิ้งไว้ขึ้นมากรอกลงคอก่อนเดินจากไป วันคืนผ่านไปโดยที่หนุ่มสาวทั้งสองต่างไม่รู้สึกตัวชิวเย่และบุคคลอื่นก็ล้วนไม่กล้ารบกวนพวกมันจวบจนเมื่อราตรีของค่ำคืนที่สองกำลังจะผ่านพ้นเข้าสู่ช่วงรุ่งสาง พวกเจ้าทั้งสองยังคงสนทนากันไม่เสร็จสิ้นเล่าฉิงฉิงในชุดสีเงินเป็นประกายอุทานเสียงดังด้วยความประหลาดใจเมื่อนางเดินผ่านมาอีกครั้งและพบว่าคนทั้งสองยังคงอยู่ที่เดิมถึงตอนนี้จี้หนิงและก้าวบงกฎจึงค่อย สถานตื่นและเริ่มรับรู้ถึงเรื่องราวรอบตัวอีกครั้งศิษย์น้องจี้หนิงช่างเปี่ยมด้วยพรสวรรค์ถึงแม้บงกฎชวารีอัคคีจะมิอาจนับเป็นยอดวิชาอันลึกล้ำแต่ก็เปี่ยมไปด้วยความรู้แจ้งอันหลากหลาย ก้าวบงกฎบอกกับตนเองในใจนับตั้งแต่วันที่จี้หนิงประกาศศักดาท้าสู้กับศิษย์รุ่นก่อนที่ตำหนักวิภาคเต๋า นางก็ลอบประทับใจในตัวเขาทั้งยังทราบดีว่าถึงแม้จะเข้าสู่สำนักเซียนขาวดำก่อนหน้า แต่หากวันนั้นทั้งคู่ประลองฝีมือกันผู้ที่พ่ายแพ้คงจะเป็นนาง และหลังการสนทนาอย่างถูกคอในครั้งนี้ ก้าวบงกฎก็ยิ่งชื่นชมในตัวจี้หนิงมากขึ้นกว่าเดิม ศิษย์พี่ก้าวบงกฎกลับจริงใจนัก กล้าเปิดเผยเคล็ดความอันล้ำค่ามากมาย เพียงนี้ให้กับข้า จี้หนิงเองก็ลอบชื่นชมในตัวศิษย์พี่ผู้เลอโฉม เขาทราบดีว่าถึงจะไม่ถูกห้ามขาด แต่เคล็ดวิชาลับของตระกูลชั้นสูง ก็ใช่จะสามารถนำมาบอกกล่าวแก่บุคคลภายนอกโดยง่ายดาย การสนทนากับศิษย์น้องครั้งนี้นับว่าเกิดประโยชน์แก่ตัวข้ามากนัก แต่ตอนนี้ข้าคงต้องขอตัวกลับไปขบคิดตีความในเชิงลึกให้ดีก่อน ก้าวบงกฎกล่าวก่อนลุกขึ้นยืนจูงมือเล่าฉิงเดินจากไป จี้หนิงเหม่อมองเงาหลังอันงดงามที่เดินห่างออกไปนั้น ในใจอดครุ่นคิดถึงช่วงเวลาอันแสนสุขในสองคืนหนึ่งวันที่ผ่านมาไม่ได้ ก้าวบงกฎและตัวเขากลับเป็นคู่ที่เหมาะสมกันไม่น้อย โอ ทันทีที่หันหลังกลับจี้หนิง ก็พบเห็นจี้โหมที่ใบหน้าซีดขาวและสองตาแดงก่ำ มันกลับตกอยู่ในห้วงภวังค์ของการศึกษาหาทางบุกฝ่าออกจากบงกฎชวารีอัคคีจนแทบหมดเรี่ยวสิ้นแรง ข้ากลับปล่อยให้มันตกอยู่ในวงล้อมตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา จี้หนิงรีบกำหนดจิตสลายปราณกระบี่ในรูปของกลีบบงกฎที่ล้อมรอบร่างของจี้โหมออกไป กลีบบงกฎกลีบบงกฎ จี้โหมเหลียวมองไปรอบกาย คล้ายยังไม่ฟื้นคืนสติกลับมา จี้โหม จี้หนิง อดรู้สึกผิดขึ้นในใจไม่ได้ เขารีบบอกต่อมันว่า ผ่านมาถึงสองคืนกับหนึ่งวัน เจ้าคงเหน็ดเหนื่อยมาก แล้วจงกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน วันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาหาข้าอีกครั้ง เมื่อกล่าวจบเขาก็ก้าวเดินจากไป ทิ้งจี้โหมที่ยังคงสับสนงุนงงไว้เบื้องหลัง ชายหนุ่มผู้น่าสงสาร กระทั่งยังกล่าวกับตนเองด้วยความรู้สึกกังวล หรือว่านายน้อยจี้หนิง จะโกรธที่ข้าด้อยความสามารถ ใช้เวลายาวนานก็ยังไม่อาจฝ่าออกจากบงกฎชวารีอัคคีได้ หลังจากนั้นทุก สามถึงห้า วันจี้หนิง และก้าวบงกฎจะใช้เวลาอยู่ร่วมและสนทนาแลกเปลี่ยนวิถีแห่งเต๋าซึ่งกันและกันอย่างไม่รู้เบื่อ เวลาสามเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความสุขสงบ เช่นนี้ ภายในเรือนรับรองของเกาะใจกระจ่างวันนี้ เล่าฉิงและก้าวบงกฎนั่งสนทนากันหน้าโต๊ะที่จัดสร้างจากหินสีดำเรียบลื่นประดุจหยก บนโต๊ะยังจัดวางผลไม้และสุราอันเลิศรส เล่าฉิงพลันกล่าวขึ้นว่าศิษย์พี่ทั้งที่จุดมุ่งหมายในการเดินทางครั้งนี้ของพวกเราคือการท่องเที่ยวหาประสบการณ์ แต่สามเดือนที่ผ่านมา พวกเรากลับพักอยู่บนเกาะใจกระจ่าง เพียงที่เดียว ตอนนี้สมควรได้เวลาออกเดินทางต่อแล้วละมั้ง เหตุใดต้องรีบร้อนถึงเพียงนั้นล่ะ ช่วงระยะเวลาสามเดือนนี้ ระดับความรู้แจ้งของข้ายังก้าวหน้าไปไกลยิ่งกว่าสามปีที่ผ่านมารวมกันอีก การสนทนากับศิษย์น้องจี้หนิง ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้กับข้ามากมาย พวกเรายังจะพำนักอยู่ต่อไปเหรอ เล่าฉิงฉิง จ้องมองก้าวบงกฎสายตา ทั้งคู่คล้ายกำลังค้นหาข้อพิรุธจากใบหน้าของอีกฝ่าย เจ้ามองอะไรเหรอ ก้าวบงกฎขมวดคิ้วกล่าวย้อนถาม ศิษย์พี่ท่านคงไม่ได้เกิดความพึงพอใจในตัวศิษย์น้องจี้หนิง คงไม่ได้คิดจะให้เขาเป็นคู่ชีวิตเต่าของท่านใช่ไหม เล่าฉิงฉิงรวบรวมความกล้าเอ่ยถามตามตรง ถึงแม้อีกฝ่ายจะนิ่งเงียบไม่ตอบอะไร แต่เล่าฉิงฉิงกลับตกใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อใบหน้าอันสูงส่งงดงามของก้าวบงกฎ พลันเกิดความเขินอายที่นางไม่เคยเห็นขึ้นมา